แม่เรียกณเดชน์เพราะตัวเองจะเป็นญาญ่าใช่ไหม
พอเราเรียกมากๆเขาก็เลยเรียกเราว่าญาญ่าไงเพราะเราวางแผนไว้
มาวางแผนไว้
หอยใหม่หอยอ้วนหอยอวบไข่จังหวัดประจวบตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆ นี่คุณแม่โชว์แล้วไข่แดงเล
ไข่แดงไข่แดงเลยค่ะ
ย นี่ทุกคนปูทะเลไข่ต้มนะคะ20 บาทจานละ20 บาทเท่านั้นดูสิตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
3จาน 50ด้วยอ่ะ
3จาน50ด้วยเหรอคุณแม
โอ้ค่ะเนี่ยขายดีจะหมดแล้วอ่ะ
่ มีสโลแกนไหมเนี่ย ปูไข่อ่ะ ไม่มียังคิดไม่ออกใช่ไหม
ทะเลไข่แดงเลยค่ะ
ทะเลไข่แดงไข่แดงนะคะวันนี้ก็
ค่ะ
คุณแม่สายสวาท
ค่ะสายสวัสดิ์ยังไม่สิ้นจิตสาว
ยังไม่สิ้นกลิ่นสาวนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีหอยเสียบดองทุกคนตัวใหญ่เลย10 บาทเท่านั้น
อันนี้หอยใหญ่หอยใหม่หอยอ้วนหอยอวบไข่จังหวัดประจวบตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆ <laughs> ด้านนี้เป็นกุ้งทอดนะจ๊ะ
กุ้งทะเลนะฮะกุ้งใหญ่กุ้งใหม่กุ้งอ้วนกุ้งอวบกุ้งทะเลประจวบเนื้อหวานกรอบอร่อยเลยค่ะ อันนี้
ทางนี้
ปลากรอบนะฮะ กรอบอะไรชนิดกรอบกันไม่เลิกไม่ลานะฮะกรอบไม่ปรึกษาอะไรใครกรอบไม่เกรงใจใครกรอบอะไรชนิด
นี่กรอบอะไรเช่นนี้นะคะทุกคนก็20 บาททุกอย่างเลย
ค่ะอาจารย์
ปลานึ่งทอดทุกคน
อันนี้มีปลาโป๊บไม่กองปลาทูตัวเมียด้วยนะ
นี่ปลาทูตัวเมียแม่กอง
เนื้อมันมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็มันเสียแล้วอ่ะ
เกิดมาก็มันซะแล้วทุกคนตัวใหญ่มากทุกคน
ใหญ่มาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคุณแม่สายสวาทยังไม่สิ้นกินสาวนะคะทุกคนถนนคนเดินประจวบคีรีขันธ์นะคะถ้าใครมาก็จะอยู่กับใกล้ๆกับร้านแม่หนึ่งแซ่บตามปากเลยทุกคนก็จะเดินมาซื้อได้นะคะก็
อร่อยเลย จับปูแกะเวีย
มีหลายอย่างเลยก็ขายกับคุณพ่อเนาะ2 คนใช่ไหมก็คืออันนี้ใครแม่นี่ณเดชน์เหรอณเดชน์อ๋อถ้าไปถึงเป็นณเดชน์นะคุณพ่อ
เรียกณเดชน์
แม่เรียกณเดชน์เพราะตัวเองจะเป็นญาญ่าใช่ไหม
พอเราเรียกมากๆเขาก็เลยเรียกเราว่าญาญ่าไงเพราะเราวางแผนไว้
มาวางแผนไว้
เดี๋ยวจะเอาปูไว้ให้เดี๋ยวเก็บปูไว้ให้
ได้ค่ะลูกค้าก็มาซื้อแล้วนี่เป็นลูกค้าคุณพี่ซื้ออะไรดีคะ เอากุ้งเนาะกุ้ง20 บาทนะคะ ทุกอย่าง20ทุกคน
ปูไข่ดีมากเลยจะหมดแล้ว
นี่แล้วคุณแม่ก็จะเอาเป็น ใบตองรองให้นะคะ เดี๋ยวให้แม่เดิน กุ้งนะคะนี่ ขายถูกมากนะคะทุกคน
ทั้งหมดแล้วอ่ะขายดีเลยอ่ะนี่เก็บไว้ให้นะเดี๋ยวมากินนะ
ได้จ้ะแม่เดี๋ยวมันหมดเนาะ
ตัวใหญ่หมด
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอามี่เอา3ถาด50นะคะทุกคน
นี่ไม่ต้อง ต้องซื้อหรอก
นี่
ขายดีมาก
คืออันนี้ก็มีไข่ทุกตัวเลยเนาะแม่เนาะ
ตัวค่ะแต่แล้วไข่แดงเนี่ย
ใช่
ไข่มันแดงทำยังไงอะไข่มันแดงอะ
ไข่มันแดงอะเนาะ
ไข่มันแดงทำไงดีอะ
ทำไงก็ต้องกินนะแม่ <laughs> ปูไข่ค่ะ3 ถาด50 บาทนะคะ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วแป๊บเดียวเองขายดีคุณพี่อะไรดีเอ่ย
มากเลย
ลูกค้ามาลุมแล้วนะจ๊ะตอนนี้
20 บาทกุ้งทะเลนะคะอร่อยมาก
กุ้งทะเล 20 บาททุกคน
อร่อยหมดทุกอย่างในร้าน 20 บาท
20 บาทนะคะ
มีกุ้งไหม
ไม่เอาแม่
เก็บปูไว้ให้เลย
จ้า
ถ้วยหนึ่ง
อ๋อ1ถ้วยนะคะนี้
ส่งมาได้เลยค่ะ
เอาถ้วยไหนดีคะ เลือกได้เลยจ้า
ใหญ่ด้วยอร่อยด้วย
นี่ตัวใหญ่ใช่
20 บาทเยอะเลยเอากำไรนิดเดียว
20 บาทเยอะแยะเลย
เอากำไรนิดเดียวค่ะ
ไข่ดีมาก
เพราะว่าไม่ให้ไข่แพง
อันนี้ก็เป็นปูไข่นะคุณพี่20 บาทเหมือนกันมีไข่ทุกตัว3 ถาด50 บาท
จ้าเขาก็ ช่วยหนึ่งค่ะ
อันนี้เอากุ้งเนาะคุณพี่เนาะ
อันนี้กุ้งนะคะโอเค
กุ้ง20 บาทจ้า
มาคนเดียว
ไข่ดีมาก
คุณมายืนขายโฆษณา หน้าตาดีด้วย อันนี้ปลาเค็มแดดเดียวค่ะ
ปลาเค็มแดดเดียว
ทำด้วยปลาจวบเทียนปลากุเลาปลาอินทรีปลาแดงอังรีและก็ปลาแดงอ่างสุมารินค่ะ
แล้วก็เป็นให้โกโบริกับอังสุมารินเป็นคนขาย <laughs> ถ้าใครมาเดินถนนคนเดินศุกร์เสาร์นะคะก็อย่าลืมมาแวะเนาะ
ร้าน
ก็ร้านจะหน้าตาประมาณนี้นะคะเพราะว่าจะตั้งแผงอยู่อย่างนี้เลยขายทุกอย่าง20 บาทนะคะก็จะเจอคุณลุงคุณป้า2คนยืนอยู่นะคะทุกคนก็มาแวะอุดหนุนเพราะว่าขายถูกจริงๆเนาะแม่เนาะแล้ววันปกติแม่ขายหรือเปล่าอ่ะ
วันปกติแล้วจะลงตามใบแบบ ทับสแก
อ๋อตามนัดเหรอ
คุย ไอ้นี่ค่ะถนนคนเดินเราเดินตาม
อ๋อถนนคนเดิน อันนี้ไม่เลย
ไอ้ไม่ใช่ถนนเดินเปิดท้าย
เปิดท้าย
ไปกับทีมงานเขาอะ
ผมเอาอีกอันหนึ่งนะคะ
นี่เลยถือได้เลย่
นี
ใส่นี่เลย
ใส่ถุงเดิมเลย ถูกจริงเนาะคุณพี่เนาะ ด้านนี้ก็เป็นปลานึ่งนะคะ
ปลานึ่งทอดแล้ว20 บาท
ทอดแล้ว20 บาทเหมือนกันนะคะ
น้ำพริกกะปิ 10 บาท
น้ำพริกกะปิ10 บาท
ใช้กะปิอย่างดีทำนะฮะอร่อยมาก
คุณแม่ทำเองเนาะ
ทำเองค่ะ
เอาอะไรดีคะคุณพี่
มีคนสวยมายืน
ปูไข่ก็มีนะคะหอยเสียบดองจากกุ้ง20 บาทอุ้ยกุ้งออกดีมากแม่เอากุ้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ อย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียวนะคะ20 บาทค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ ขายดีจริงๆ
ออกรายการจริง
เพราะก็พาลูกดอก
ใช่พ่อค้ารูปหล่อแล้วก็แม่ค้าสวยไง
สวยด้วย
ใช่คนก็เลยต้องแบบว่ามาแวะนะคะ
อะไร อันนี้ปลาแม่กลองตัวใหญ่นะคะเข่งละ50
นี่ลูกค้าก็ มาเรื่อย
บาทขายกันในราคาส่งเลยค่ะ อันนู้นปลาประจวบเข่งละ20อันนี้ก็ปี10 บาท
ๆมีน้ำพริกกะปินะคะ10 บาทจ้า
น้องเราไปวัดเอาเราพี่กันเดียวครับ
นี่อย่างเดียวค่ะ
น้ำพริกอย่างเดียวนะคะอันนี้
สวัสดีจ้าณเดชน์กับญาญ่า
เออเห็นไหมเขาจำได้นะแม่เขาจำได้ว่าเป็นณเดชน์กับญาญ่า
กินไหมกินนี่ไหม
กินไปแล้วแม่เก็บปูไข่ไว้ให้
โอ้ยจริงอ่ะทำไมแม่เก็บให้หนูอ่ะ
ก็นี่แหละกินด้วยกัน
เฮ้ยมึงไม่กินนี่หรอ
<laughs> อะไรอะเอาปะล่ะ
ถามนะ
เอาสิเอาสิ
เอาอันหนึ่ง
จ่ายตังค์แม่ด้วย
จ่ายตังค์แม่ด้วยไม่เอาตังค์นะ เอาตังค์ แม่ต้องเอาตังค์หนูไปด้วย
ถ้าเอา
โอ้ยแม่บอกห้าวโกรธก็เอาอ่ะจ่ายค่ากุ้ง
แต่ค่ากุ้งอ่ะ
น่ารัก
ค่าแป้ง
ป้าจะ
ค่าแป้งพม่า
<laughs> ค่าแป้งที่ทาที่หน้าด้วยนั่นแหละ
ทานที่หน้าด้วย
หมดแล้วแม่
นี่นะคะตอนนี้เราก็ได้เป็นปูกับกุ้งนะคะ
ไม่เอา
ค่าแป้งพม่าไปซื้อธนาคาร
<laughs> นี่ลูกค้ามาอีกแล้วเป็นปูนึ่งค่ะคุณพี่ไข่ทุกตัวเลย
ไข่แดงเลย
อันนี้ซื้อประจำค่ะ
อ๋อซื้อประจำอ๋อลูกค้าประจำนะคะ
ค่ะก็สวยด้วยน่ารัก
อืมใช่
วุ้นเส้นก็พูดวุ้นเส้นก็พูดเกินไป
ลูกค้า วุ้นเส้นก็พูด <laughs> วุ้นเส้นพูดเกินไป
เนี่ยลูกตัวเนี้ยน่ะ
อันนี้ปลากรอบตัวนี้อร่อย
3 จาน 50
แน่นเลยเราโตใหม่ๆด้วย
โอ้ยทุกคน ลุมเรื่อยๆกุ้งไข่ดีตอนนี้กุ้งออกดี
อันนี้ปลาทะเลค่ะ อันนี้ปลากรอบ
แม่พูดสโลแกนด้วย
อันนี้ปลาจุดเทียนปลากุเลาปลาอินทรีปลาแดงอากุลีแล้วก็ปลาแดงอังสุมาลีค่ะ
เออ
ไอ้ตัวนี้กรอบนะฮะปลากรอบ อันนี้กรอบกันไม่เลิกไม่ลานะคะกรอบไม่ปรึกษาหรือใคร กรอบไม่เกรงใจใครนะคะกรอบอะไรเช่นนี้
เออ
เออ เขาเป็นวลี
40 บาทนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพี่
เอาแบงค์50โอ50
ปู50แบงค์พันคุณลุง
นี่ณ
ณเดชน์
ณเดชน์ณเดชน์เออ
เดชน์
ขายดี
ขายดีมาก
ครับ
ณเดชน์กับวุ้นเส้น
นะฮะกุ้งเลยครับตัว 20ครับครับ
อันนี้คือณเดชน์นะคะ ฉายาณเดชน์กับวุ้นเส้น
ห้ากล่องนะ
อ๋อแม่
อ้าวไม่ใช่ณเดชน์กับญาญ่าเหรอ
นี่แบ่งพันวางไว้
เออตอนนี้แม่เป็นญาญ่าแล้วคุณพี่เราสลับ
เราสลับ
เอา 950
950
อะไรนะคะคุณพี่
กุ้งค่ะ
กุ้งเนาะ อันนี้ค่ะกุ้ง20 บาทจ้า
เนี่ยมาถ่าย มาขายอย่าง
อืม
ไปไหนคนทักทั่วเลย
รู้จักกันหมด
เนี่ยคนสวยเนี่ย
เดี๋ยวก็ตามดูใน YouTube นั่นแหละเนี่ย
ครับ
เขาดูใน YouTube เมื่อวาน
ของเรานี่ออก
<laughs>
มา
เยอะแล้วนะ
ครับครับครับ
เอาปูกันว่าปูหมดเกลี้ยงเลย
ประจวบเรานี่ออก
ครับครับ
หลายเจ้าแล้วนะ
ดูใน YouTube
คุณพี่เอาอะไรคะน่ะ
ปูห้ากระทงค่ะ
กุ้ง ห้าเลยเหรอ
ก็กระทงละ20ใช่ไหม
ใช่
ยังเลยใช่ไหม
อ๋อเอาห้าเลยแม่100 บาทจ้า
เห็นมันมีคนมา
อืมอร่อยจริงร้านเนี้ยแล้วก็ถูก
สี่ ห้า
นี่มาจากกรุงเทพ
ขอมาจากกรุงเทพนะคะ
พักที่อ่าวมะนาว
อืม อ่ะแถมให้อีกนะ
น้ำจิ้มใส่ไปเลยหอมเลย
<laughs> ขอน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยอ่ะเลยเออ ขอบคุณนะคะ เอากุ้งนะคะ
ณเดชน์ไวๆหน่อย
ณเดชน์ไวๆหน่อย <laughs> รู้ไหมเนี่ยคือใครญาญ่าเออ
ดูใน YouTube กันก็รู้
เอาตรงมาแก้
นู่นน่ะถุงอยังนั่นนะฮะ
กุ้งนะคะ 20 บาท
กี่กล่องคะ กล่องเดียว
อืม ขายดีมาก
เดี๋ยว
เอาอะไรดีคะคุณพี่
ว่าเราปลาทู นะคะ
อันนี้เป็นปลานะคะ
ปูนึ่งทอด
ปลาทูนึ่งนึ่งแล้วก็เอาไปทอดอีกใช่ไหมแม่
แบบนู้นละค่ะจานละ20เนี่ยเรามาทอด
อ๋อพอนึ่งแล้วก็ทอดให้
บางคน
อืม
ก็ ทอด อย่างเดียวแล้วฮะ
20บาทค่ะ
แบบ
ขายดีมาก
ขายดีขายดี
ดีแล้วจะได้หมดไวๆแม่
เนี่ยอยู่ที่โปรโมทให้เลย
ใช่ เอาอะไร
เอาปลาทู
ปลาทูใช่ไหมหน้างอคอหักเหรอ
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ ทุกคนกล้องหันไปหันมาแล้ว
เดี๋ยวแกให้ดูได้ค่ะไข่แดงเลย
ไข่แดงแรงฤทธิ์ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวแกให้ดูนะ
อ่า เห็นไหมล่ะมีไข่ทุกตัว
ไข่แดงเลยค่ะ 3 จาน 50
เอากี่จานดีคะ
เอาสามจานก็
เอา3จานไปเลยค่ะ
จ้ะ
อืม
อันนี้เราเลี้ยงใหม่ๆต้มใหม่ๆมันจะสด
อันนี้แม่เลี้ยงเองเหรอ
เลี้ยงเองค่ะ
อืม หนึ่ง สอง
แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
สาม
ก็เนี่ยเขาโปรโมทเราก็ปู
<laughs> ของที่น่าโปรโมทก็ต้องโปรโมทแม่ ทางนี้นะคะกุ้ง20 บาท
ชนไม่ได้ จะซื้ออะไรอยู่
ขอบคุณนะคะ
ครับได้แล้ว
ทุกคนอันนี้ไม่ได้เฟกไม่ได้เมคนะคะจริงๆ3จาน50เหลืออีกจานเดียวเองตอนนี้
3 จาน 50หมดนี่เอา60อ่ะ
ขายดีมาก เอาไหม
ได้ไปในตัว
เพิ่ม 10 บาทเอาโอ้โหแม่ใจดีเราแลกแจกแถม
สุดท้ายอ่ะ
สุดท้ายแฟนสวยแฟนหล่อใช่ไหมแม
แฟนหล่อสุด่ท้ายแฟนหล่อไข่ด้วยเนี่ย
เออรอไข่
เป็นคนที่โชคดีปีใหม่ไง หมดแล้วค่ะ
แม่ให้ไปเลย4เห็นไหมไม่อยู่แป๊บเดียวหมดแล้วทุกคนตอนนี้
ท้ายเลย
เรียบร้อยนะคะ60 บาทขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทางนี้เป็นปลานึ่งทอดนะคุณพี่เอาปลานึ่งทอดอย่างเดียวเหรอ
ครับครับ อย่างเดียวนะ อย่างเดียวนะ
นี่ดูคนซื้อรอดูนะคนซื้อรอดู
<laughs>
น้ำพริกไม่ได้เอาแล้วเนาะ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะคนสวยเก็บทันไหมอ่ะ
ทำทันไหมแม่ญาญ่าห่วงตอนนี้
ย่าเป็นห่วง
ญาญ่าเป็นห่วง
เดี๋ยวนะทำต้ม
ก็อย่าลืมนะคะทุกคนก็ถ้ามาถนนคนเดินก็ย้ำเลยนะคะร้านคุณแม่สายสวัสดิ์ยังไม่ซิ่งกินสาวทุกคนก็จะมีเป็นปูไข่ทะเลนะคะ20 บาททุกคนแล้วก็หอยเสียบดอง10 บาทนะคะหอยเสียบดองตัวใหญ่มากหอยเสียบอย่างเงี้ยหายากนะไซส์แบบประมาณเนี้ยนะแล้วขายถูกมากทุกคนแล้วก็เป็น กุ้งทะเลทอดอย่างนี้เลยที่ว่าขายดีๆนะคะ20 บาทแต่ว่าปูไข่ขายแป๊บเดียวหมดเลยทุกคนแล้วก็เป็นปลากรอบอย่างนี้นะคะปลาเค็มแดดเดียวจ้าปลาทูนึ่งอันนี้แล้วก็เอาไปทอดให้ด้วยนะคะทางนี้เลยน้ำพริกกะปิจ้าแล้วก็ปลาทูแม่กองนะคะปลาทูประจวบทุกคนก็สามารถมาช่วยคุณแม่อุดหนุนนะคะแล้วก็สามารถสั่งนอกได้ด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นทิ้งเบอร์โทรคุณแม่สายสวัสดิ์ให้นะคะยังไงก็โทรไปสอบถามแม่ได้เลยเนาะแม่เนาะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะคุณพ่อด้วยค่ะขอบคุณค่ะ